สวัสดีครับ รายงานจากบ้านสวนคลองสิบ บึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้บริเวณสวนสาธารณะสี่สวนของโครงการ สวนหนึ่งหนึ่งไร่เศษๆนะครับ บริเวณนี้เป็นจุดกึ่งกลางของโครงการ พื้นที่ ทั้งโครงการมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ ณ วันนี้ เรามี อยู่ทั้งหมด หกสิบสาม แปลงนะครับ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ ซึ่งเราขอยืนยันว่าสำหรับโครงการจัดสรรที่ดินเนี่ยครับ โครงการนี้ดีที่สุดของอำเภอหนองเสือนะครับ บ้านสวนคลองสิบนะครับ ท่านสังเกตได้ความร่มรื่นของสวนนะครับ ต้นไม้บางต้นเนี่ยสองคนโอบนะครับ นี่ต้นประดู่ที่ใหญ่มาก นะครับ โครงการนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ มีพื้นที่บางส่วนที่เหลือกับเจ้าของโครงการอยู่ หกสิบสาม ไร่ หกสิบสาม แปลงนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้เราเปิดให้ท่านเข้าชมกันนะครับ ยี่สิบหก จองและทำสัญญาเงื่อนไขพิเศษมากๆครับ วางเงิน สามหมื่น นะครับทำสัญญานะครับ สามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้แล้ว แล้วก็ที่เหลืออาจจะสดเรื่องผ่อนก็ได้ เรามีทั้งหมดแค่ หกสิบสาม แปลงนะครับ ที่สำคัญนะครับที่สำคัญต้องยืนยันว่าเป็นโครงการที่สมบูรณ์ที่สุด ถนนคอนกรีตกว้างกว่า สิบสอง เมตร มีท่อระบายน้ำไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงประปาเรียบร้อยแล้วนะครับ ประปานี่เป็นของอบตนะครับ ส่วนไฟฟ้าก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นี่ครับทั้งแรงต่ำแรงสูงผ่านหมดเลย ถนนคอนกรีตกว้างมากนะครับ และพื้นที่ส่วนกลางค่อนข้างเยอะ มีแม้กระทั่งพื้นที่ที่จะสร้างโรงเรียนอนุบาลได้ ท่านที่สนใจอยากสร้างนะครับ ที่ดินแปลงนี้เขายกให้ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่คือพื้นที่สาธารณะที่บริเวณรอบนอก บริเวณนี้ที่ดินเราอยู่บริเวณนี้พอดีหน้าสวนก็มีหลายแปลงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะฉะนั้นฝากติดตามจากทีมงาน แปดแปด ทุกคนเลยนะครับ ท่านที่เห็นแล้วไม่ควรพลาดนะครับ แปลงนี้เราขอย้ำว่าสวยที่สุด พร้อมที่สุด ดีที่สุด เป็นแปลงเล็กครับ เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเองนะครับ เจ็ดแสน กว่าบาทราคาหลักแสนไม่เป็นหลักล้าน ที่แบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วสาธารณูปโภคพร้อมทุกอย่าง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะซื้อเก็บไว้ ไว้ให้ลูก ไว้ให้ครอบครัว ไว้ให้คนรัก หรือคนที่คุณรู้จักนะครับ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ อีกสามวันเองนะ มาชมนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดือนมิถุนา ก่อน เก้าโมงขอให้ท่านถึงที่นี่ ก่อน เก้าโมงให้ท่านถึงที่นี่ ไม่งั้น อาจจะพูดว่าช้าอดหมดแน่ บ้านสวนคลองสิบยินดีต้อนรับสำหรับทุกท่านครับ บริเวณที่นี่คือสวนสาธารณะ เราจะจัดเต็นท์บริเวณนี้เลยนะครับ แล้วพบกับทีม แปดแปด นะครับ น้องๆเขาน่ารักทุกคนคอยบริการอยู่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ